ฉันลืมตา ตื่นขึ้นมาก็ไม่คุ้นมัน ไม่มีเสียงใด ฉันเงียบ
คุณรถ
คุณราม
เจ้าพ่อคุณขอให้ปรับความเข้าใจกันได้สักทีเถอะ
คือผม
คือว่า
เชิญคุณพูดก่อนดีกว่าครับ
คือฉันอยากจะ
คุณรามคะคุณราม คุณรามค่ะ
มีอะไรนะจวง
คุณหญิงท่านเรียกหานะคะ รีบขึ้นตึกเถอะนะคะ
เมื่อกี้คุณมีอะไรจะบอกผมนะ
ไม่มีอะไรค่ะ ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
นะจวงนะนะจวง คนกำลังเข้าได้เข้าเข็ม หมานคอหอยจริงๆเลย คุณรถ คุณรถ คุณรถมีอะไรผิดใจกับคุณรามหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าหรอกจ้ะ ก็แค่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก
มันก็โล่งอกค่ะ แต่เรื่องคุณหญิงคุณรถไม่ต้องไปคิดมากเลยนะคะ แกก็เป็นแบบนั้นแหละ น้อยอะโดนไล่ประจำเลยค่ะ
จ้ะ ฉันจะพยายามนะ
เออ งั้นวันนี้น้อยขออนุญาตไปข้างนอกนะคะ
น้อยไปเที่ยวเหรอ
อ๋อเปล่าละค่ะ น้อยรับจ็อบเป็นดีเจเปิดแผ่น พอดีพี่เขาขาดคน เขาก็เลยขอให้น้อยไปช่วยอะค่ะ เออ งั้น คุณรถไปเป็นเพื่อนน้อยนะคะ
เออ แต่
น่านะ ถือว่าไปปลดปล่อยแม้คุณรถก็ต้องมานั่งเครียดคนเดียวนะคะ
ก็ได้จ้ะ แต่อย่ากลับดึกนะ
รับทราบเลยค่ะ งั้น เราไปแต่งตัวกันนะคะเดี๋ยวน้อยจะแปลงโฉมให้คุณรถเอง
จ้ะ
คุณรถกับยายน้อยไปไหนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวโทรรายงานก่อน พี่จวงมีข่าวเด็ด
คุณหญิงคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
ใครตายอีกล่ะ
ไม่มีใครตายค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของแม่รสสุคนกับนางน้อย
โอ๊ยถ้าเป็นเรื่องแม่สองคนเนี่ยนะฉันไม่อยากฟังหรอก
ไม่ฟังไม่ได้เพราะว่าแม่สองคนนี้หนีเที่ยวค่ะคุณหญิง
ก็เด็กใจแตกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกลายจนได้ ดี ก็ล็อกประตูบ้านไว้ อย่าให้มันเข้ามาได้คืนนี้เนี่ย ก็ให้มันนอนข้างถนนไป
ก็ มันทำไม่ได้อะคุณหญิง
ทำไมไม่ได้
ก็คุณรามมาสิคะคุณรามแอบตามแม่สองคนนั้นไปด้วยอะค่ะ
ว่ายังไงนะ
ค่ะ
มันเป็นแผนชั่วของนางสองคนนั้นที่จะล่อตารามออกไปแล้วก็หม่อมเหล้า ฝั่งที่จะจับลูกชายฉัน ไม่นะ ฉันจะไม่ยอมให้มันสมหวังเลยค่ะ เอาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์
เอามาสิ
นี่ค่ะคุณหญิงคะ
ฉันจะโทรบอกหนูนิสา
คุยกับใครอะลูก
คุณหญิงแม่โทรมาบอกว่าพี่รามตามนางรถสุคนออกไปเที่ยวกลางคืนนะคะ
ตายจริง แล้วนี่พวกมันพาตารามไปไว้ที่ไหนอะ
ไม่ทราบค่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นิสามีเพื่อนเที่ยวกลางคืนเยอะ มันโผล่ไปร้านไหน นิสาต้องรู้แน่ค่ะ
ดีจ้ะลูก ดีเลย ถ้าอย่างนั้น ลูกพาจีจี้ไปด้วยนะ แล้วก็ให้แม่นั่นเนี่ยออกหน้าแทน
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นิสารู้ค่ะว่าแถวนั้นมีพวกปาปารัสซี่เยอะ นิสาไม่ทำให้คุณแม่เสื่อมเสียหรอกค่ะ
ก็รอให้มันกลับมาก่อนเถอะฉันจะเฉดหัวมันออกจากบ้าน
คุณหญิงไม่กลัวเป็นปัญหากับคุณชายกรเหรอคะ
โอ้ยชัยกรเนี่ยไปธุระต่างจังหวัดกว่าจะกลับมาเนี่ยนะ มันก็กระเด็นออกนอกบ้านไปแล้ว
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ใช้โอกาสนี้เฉดหัวนางน้อยออกไปด้วยสิคะคุณหญิง
ได้ อยากจะรู้นะว่าใครเนี่ยจะมาคุ้มกะลาหัวมันได้อีก
นี่มันยายรสสุคนนี่หว่า คืนนี้เนี่ยได้เป็นเมียกูแน่ บลูฮาวาย